วันที่สองพฤษภา ห้าแปด โอ้โหไอ้บอล อ้าวเวรกรรมทำไมนิ่งวะ อะไรวะ เฮ้ย เฮียทำไมนิ่งวะ อ้าวไอ้เวร อะไรวะ
ไม่นิ่งเว้ยกูไม่นิ่งเว้ย นั่นแหละ พอจะขายมันนิ่งใส่เลย
ใจ ทำใจหายเวร เปรต มุดแม่งเลยเออมุดเดมุดเด มึงจอดให้มึงมุดนั้นมุดเด ของมึงผ่านไหมวะความสูง
ผ่าน
มุดเลยถ้าผ่านมุดเลย โอ้เวน เออผ่านเร็วๆเดี๋ยวจิ้วไปเลย
เจ็ดแม่
เดี๋ยวมาจอดตรงนี้เอง จิ้ว โอ้แม่งมองไม่เห็นเอาชิบหาย มองไม่เห็นเออ โอ้ตกใจ เอ้ย แล้วมึงมึงมึงติดอะไรของจริงอยู่วะ
หืม
มึงค้างอะไรของจริงอยู่
ค้าง ค้างค่าล้อค่าอะไรพวกเนี้ย
ไม่ถ้ามึงบอกนี่กูจะได้รู้ไงทีหลังนะฮะ
มันก็ยังไม่มาก็คือโอ้นานแล้วแล้ววันนั้นกูถามมันว่าตกลงนี่มึงจะให้กูโอนเข้าไป เมื่อไหร่อะไรยังไงนี่
เออ
มันบอกเออมันก็ลืมบอกเอาไปให้เพื่อนคุณเลยก็ได้ว่ะ
เออ
เพื่อนร่วมก๊วนนั่นว่ะ
เออ
อะไรเพื่อนร่วมก๊วนอ๋อคุณนึกนึกอ๋อ
<laughs>
ก็มีมึงนั่นแหละ ที่ที่ที่มันสั่งแบตมึงใช่ไหม
เออ
แล้วกูรู้เลยเพราะเพราะเนี่ยเวลามันสั่งอะไรใครอ่ะก็สั่งซื้ออะไรใครอย่างเงี้ยมัน
มันไม่เคยจ่ายก่อนนะ
มันไม่จ่ายก่อน
อ๋อกูได้รู้ไว้ เชี่ยแต่ถ้ามันเอาเยติแล้วไม่จ่ายก่อนนี่กูอ้วกเลยนะมึง ถ้าสี่ห้าพันอะไรนี่พอได้ถ้าเป็นหมื่นอะไรนี่โอ้โหแม่งลำบากเพราะกว่าจะมา ตัดไปครึ่งเดือนสามสามอาทิตย์
มึงมึงก็ต้องบอกมันตรงๆ ว่าเนี่ย เนี่ย มึงขาดตังค์อยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเออ
สมมติว่ามึงคุยกับมันสมมติว่าสามหมื่นใช่ไหม
เออ
ผมยังขาดอยู่ผมตังค์ไม่พอที่จะสั่ง
เออ
ใช่ไหม
เออ
ผมขาดอยู่หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ปั๊บพอมันรู้ปุ๊บเดี๋ยวมันโอนมาให้มึงครบเลย
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
เออต้องต้องคุยดีๆนะ
เออบอกมันตรงๆนี่แหละว่าเออเงินไม่พอมันโอนมาเปี้ยงเลย
คุย อืม
แล้วมันไม่ได้โอนแบบในเน็ตในอะไรมันทำไม่เป็นนะมึงมึงดูมันดิ มันต้องวิ่งไปตู้
<laughs> ไอ้บ้าไม่ขนาดแฮกได้ขนาดนี้ทำไม่เป็น
แล้ว แล้ว เออ แล้วพอแล้วถ้าตู้กรุงเทพมันใช้กรุงเทพใช่ไหมถ้าตู้กรุงเทพแฮงหรือว่าอะไรนะ
เออ หมดปัญญา <laughs> ไอ้เหี้ย
มันหมดปัญญาโอนละ เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงมึงกู
ไอ้ขนาดแฮกคอมแฮกอะไรได้นี่โอ้แค่นี้ทำให้เป็น
เออ แล้วแล้วมึงดูมันไปสั่งอะไรใครไม่รู้แหละแล้วแล้วแล้วทีนี้เนี่ยตู้มันมีปัญหาไง
เออ เชื่อ
ใช่ไหม
เชื่อแล้ว
มันก็ไปโพสต์เลยว่าเออตู้มีปัญหาว่ามันโอนไม่ได้นะอะไรนะอย่างเงี้ย
เออเออ
เออ อะไรนะยกเลิกไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันว่าหรือให้คนอื่นก่อนก็ได้
เชื่อแล้วไง
ไอ้คนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้ แล้วก็มีบางคนนะ
เออ
เดี๋ยวผมโอนให้ก่อนก็ได้ครับว่ะ
เออ
คือคือไม่ใช่คนที่มาซื้อขายเลยนะ
อ๋อโอนให้มันก่อน
เพียงแต่ว่าเออโอนให้มันก่อนอะไรให้มันก่อนอย่างนี้ไงคนที่รู้ว่า
เออ
เหมือนกูอย่างเงี้ยถ้ากูเห็นกูก็ต้องบอกมันนะเดี๋ยวกูโอนให้ก่อนก็ได้
เออ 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 โอ้ นี่นี่คือที่มาของชื่อล็อกอินว่าของจริงเนี่ย
เออ
เออ ไอ้ชายใหญ่นี่ของเทียมเนี่ย
เออไอ้นั่นของเก๊ยัดแม่
ของเก
ไอ้ไอ้เชี่ยนั่นปากจัดอย่างเดียวปากจัดเหมือนมึงไงแม่งกะหรี่เบอร์ตอง
กะหรี่เบอร์ตอง
<laughs> คิดออกมาได้ยังไงวะ
แม่ผมเป็นกะหรี่เบอร์ตองอุบาทเนี่ย แสดงว่าไอ้ที่ไปด่ามันนั้นก็คือถูกมันโกงจริงๆไงตอนนั้น
เออ
แล้วมันเที่ยวมาแก้ตัว
เออ
เออ
มันไม่ได้เกินว่าโกงหรอกแต่มันยังไม่ได้ส่งของให้เขาไง
เออ ก็คือมันไม่มีไปเอาของคนอื่นมา
อืมอืม
แล้วทำทำว่ามันมี
เออ
เอออุบาท